องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมต้อนรับงานภูเก็ตอันดามันฮาลาลเพื่อการท่องเที่ยวปี 2555 เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2555 เวลา 19:30 น.ที่โรงแรม The Royal Paradise Hotel and Spa จังหวัดภูเก็ต นายสรธรรมจินดา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้กล่าวต้อนรับในงานภูเก็ตอันดามันฮาลาลเพื่อการท่องเที่ยวปี 2555 ภูเก็ตอันดามันฮาลาล for Tourism 2012 PATH 2012 โดยมีนายจิรศักดิ์ทอทิพย์ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายบุญเสริมสุวรรณรัตภูมิที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต คณะทูตานุทูตผู้แทนองค์กรรับรองฮาลาลจากประเทศต่างๆ คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย แขกผู้มีเกียรติ และพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วม ซึ่งมีนายประสานศรีเจริญ ผู้แทนจุฬาราชมนตรี เป็นประธานกล่าวเปิดงานเลี้ยงต้อนรับ นายสรธรรมจินดารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าขอขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานภูเก็ตอันดามันฮาลาลเพื่อการท่องเที่ยวปี 2555 ในวันนี้
เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่าน และหวังว่า ท่านจะมีความประทับใจ มีความสะดวกสบาย ตลอดระยะเวลาที่พำนักอยู่ ในจังหวัดภูเก็ต งานภูเก็ตอันดามันฮาลาลเพื่อการท่องเที่ยว สำนักจุฬาราชมนตรีและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต จัดขึ้น โดยได้เรียนเชิญท่านทั้งหลาย มาร่วมประชุมสัมมนาเชิงวิชาการ เรื่องมาตรฐานการบริหารอาหารฮาลาลเพื่อการท่องเที่ยว เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้ให้บริการอาหารแก่นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะ กลุ่มประเทศมุสลิม และชาวมุสลิมที่มาเที่ยวในประเทศไทย ได้รับความมั่นใจ ในการเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ต กลุ่มจังหวัดอันดามัน และประเทศไทยเรา อีกทั้งเป็นการรองรับการเปิดประชาคมอาเซียน หรือ AEC ให้มีความพร้อม ที่จะต้อง รับเพื่อนชาวอาเซียนที่นับถือศาสนาอิสลาม